สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวบ้านบาร์บี้นะคะเมื่อกี้เพิ่งถ่ายทำละครไปก็ดูอาจจะเละๆไปหน่อยนะคะเมื่อกี้เพิ่งถ่ายละครเรื่อง ตอนคุณแม่ใช้ตังค์นะคะก็มันอาจจะเละๆไปแล้วเห็นไหมมันเละๆไปแล้วอะ ดูสิกับไม่เป็นไรขี้เกียจตัดเลยก็ถ่ายไปเลยอะ วันเดียวกันโอเคมาดูตรงโซนนี้นะคะก็เป็น พวกกำไลอะค่ะกำไลข้อมือแบบเนี้ยพวกกำไลอะเห็นไหมมีหนังยางมาแถม แล้วก็รองเท้ารองเท้าของคุณหญิงคนนี้นะคะเป็นเจ้าของบ้าน ค่ะ นะเป็นรองเท้าแล้วก็กระเป๋าไม่มีอะไร อันนี้ก็นาฬิกาทำเป็น เอ่มทีวี ที่ตั้ง ลูก ชื่อจิกโจนะจิกโจคุณแม่ชื่อพิมพาคุณลูกชื่อซันนาซันด้า นะคะคนนี้ชื่อซันโดซันโดซันเดย์ ซันกัน แล้วก็บิวบิว นะคะ ก็ กำลังนอนอยู่นะคะ แล้วก็มีโน้ตบุ๊กค่ะโน้ตบุ๊กที่เราทำเองค่ะ ก็ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนก็ทำเองดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เยอะนะคะแล้วอันนี้ก็รองเท้านะคะรองเท้าแล้วก็เป็นทีวีแล้วเป็นสติกเกอร์คือทีวี อืม แล้วก็ นี่เป็นคนรับใช้มีสามคนมีคนนี้แล้วก็คนนี้แล้วก็คนนี้ มีสามคนแล้วก็มีแล้วก็ห้องห้องห้องอาบน้ำ ก็จะมีสบู่ แล้วก็น่ะเหมือนเป็ดเอ้ยไม่ใช่เป็ดเป็นหมีแล้วก็ไดร์เป่าผม แล้วก็ที่สระผม เอออันเนี้ยมีความสามารถพิเศษนะคะ เห็นไหมมันจะเป็นเพชรอะมีเพชรด้วยเห็นไหม นะไอ้พวกนั้นเป็นเพชร อันนี้มันหมุนได้หมุนได้ ฝักบัว ถอดออกได้ เออใส่ไม่ได้ ถือมือเดียวนะคะ แล้วก็บ้านบาร์บี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้ของมาเพิ่ม เรารีบไปหน่อยของที่ แล้วอันนี้ก็อันนี้ใส่ได้นะคะถ้าเราอยากใส่อันนี้มันหมุนได้ถ้าเราอยากใส่เราต้องใส่อันเล็กๆไปก่อน แล้วก็เลื่อนใส่อันนี้ก็ถอดออกได้หมุนได้นะหมุนได้สองอันเลย อันนี้ก็หมุนได้ แต่หมุนไม่ได้ถอดออก นะมันถอดออกได้ เนี่ยกลายเป็นอย่างเงี้ยได้ พอใส่ก็ใส่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงเรามองไม่เห็น โอ้ยมองไม่เห็นค่ะ โทษทีนะคะเราเราไม่ตัดต่อเครื่องนี้มันตัดต่อไม่ได้นะคะถ้าเป็น iPad อะตัดต่อได้ นะคะ แต่อันนี้เราใช้แท็บเล็ตถ่าย iPad นี่ชาร์จแบตอยู่ นี่สีม่วง อืม นะคะ เราก็มาดูที่ขายเสื้อผ้ากันเลย ก็จะมีอย่างเงี้ย เห็นไหม สั้นไหมล่ะ บอกแล้วว่าคลิปมันสั้น สำหรับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอกาสหน้าเจอกับ พี่เอิญนะคะ